เล่นใหญ่ตลอด เบนซ์ปุณยาพร ใส่ชุดคลุมอาบน้ำเล่นสกีลุยหิมะ สำหรับนักแสดงสาวอย่างเบนซ์ปุณยาพรสวยแซ่บไม่มีแผ่วเลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะมาในลุคไหนๆก็ทำเอาแฟนคลับใจละลาย เป็นผู้หญิงที่มีทั้งความสวยและความร้อนแรงอยู่ในตัว damage รุนแรงมาก นอกจากนี้เบนซ์ยังเป็นอีกหนึ่งเจ้าแม่คอนเทนต์เลยละค่ะ แต่ละคอนเทนต์ที่นำมาฝากแฟนๆนั้นไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย อย่างตอนนี้เบนซ์ก็กำลังเที่ยวอย่างแฮปปี้กับแฟนหนุ่ม แก๊ปวิทนาถที่ออสเตรีย ล่าสุดทำเอาฮือฮาหนักมาก หลังเบนซ์เล่นชุดใหญ่ ใส่ชุดคลุมอาบน้ำมาเล่นสกีลุยหิมะ โอ้ยแม่เห็นแล้วหนาวแทนเลย จัดหนักจัดเต็มแบบไม่มีแผ่ว โดยเบนซ์ได้โพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า เสิร์ฟกาแฟตอนเช้าให้ท่านประธาน #เธอคือกาแฟในตอนเช้า ใส่ชุดคลุมอาบน้ำโพกหัวเก๋ๆ สวมแว่นตาสีดำเพิ่มความเท่เต็ม10ไปเลย ชุดเล่นสกีของเบนซ์บอกเลยค่ะว่าฮอตจนหิมะละลายเลย สมแล้วค่ะที่เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ ไม่เคยทำให้แฟนคลับต้องผิดหวัง